หรือสร้างวางเรื่องประเทืองอัญชัน เรื่อง ดอกอัญชันของเจ้าชายพรหมทัต
ค่ะ วันนี้จะมาอ่านนิทานเรื่องดอกอัญชันของเจ้าชายพรหมทัตนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่งซึ่งมีภรรยาสองคน มีสามีชื่อเศรษฐี ภรรยาชื่อคณิษฐา มีลูกหนึ่งคนชื่อเอื้อย ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อคณิษฐี มีลูกสองคน ชื่ออ้ายกับอี แต่คณิษฐีและลูกๆของเธอไม่ชอบและอิจฉาคณิษฐากับเอื้อย ในวันหนึ่งหลังจากที่เอื้อย อี อ้ายกลับมาจากโรงเรียน เอื้อยได้รับมอบหมายจากครูให้ปลูกต้นอัญชันและศึกษาอัญชันซึ่งเป็นต้นไม้ที่พระเจ้าพรหมทัตชอบมาก ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ปลูกยากและหายาก แต่ครูได้มอบหมายให้เอื้อยปลูกและศึกษาทำให้เอื้อยอีคณิษฐีอิจฉามากจึงแอบเอาต้นอัญชันมาซ่อนทำให้หลังจากที่เอื้อยไปดูมันหายไปทำให้เอื้อยไม่มีความสุขและเศร้ามากที่ต้นอัญชันหายไป เย็นวันนั้นเอื้อยได้ไปช่วยนกตัวหนึ่งที่บาดเจ็บ เอื้อยได้รักษาและดูแลและปล่อยไป และนกตัวนั้นได้แปลงร่างเป็นนางฟ้าและขอบคุณเอื้อย และเสกต้นอัญชันให้เอื้อยและจากไปหลังจากนั้นเอื้อยก็ได้ดูแลและรักษาต้นอัญชันและเขียนรายงานเกี่ยวกับต้นอัญชันว่ามีความซอฟต์พาวเวอร์และสารแอนโทไซยานิน หลังจากที่ศึกษาส่งครูแล้ว พระเจ้าพรหมทัตที่ได้อ่านรู้สึกพอใจมากจึงจะให้รางวัล ทำให้คณิษฐีอ้ายอีอิจฉาและวางแผนจะทำร้ายเอื้อย ทำให้นางฟ้าที่ผ่านมาได้ยินเสกลงโทษทั้งสามคนให้อัปลักษณ์ตรงกับสำนวนกำแพงมีตูมีช่อง
จัดทำโดยเด็กชายธีรพัฒน์ จินะปิน เด็กหญิงรัฐนี รุงแสง เด็กหญิงสุภากร อาริยะ ครูผู้สอนวิชาทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูฐิติยาพร พิภาค และครูจิราพัชร ฟักรักษา